ก็สวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับฟาร์มแกะมือใหม่ อยู่ที่ทุ่งนาที่เราเช่า ได้ล้อมลวดหมดแล้ว อย่างที่ผมบอกในคลิปสั้นว่า รอน้ำแห้งหรือว่าลูกข้าวขึ้นก็เราจะปล่อยลง ก็น้ำแห้งแล้วลูกข้าวก็ มีประปรายขึ้นแล้ว <coughs> ก็ปล่อยลงทุ่งแล้ว ถ้าเราได้ปล่อยลงทุ่งแล้วก็สบายแล้วครับ สบายแล้วไม่ต้องตัดหญ้า เข้าลวดเราก็น็อกเลย <coughs> แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้น็อกนะครับ แล้วก็ ไล่เขามาเลี้ยงก่อน แต่อยู่ในลวด เพราะว่า รอบข้าง ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเราก็ กลัวมันรอดไปกิน ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ราคาแพะแกะ ดีขึ้นนะครับดี อยู่ในเกณฑ์ดีเลยแหละ ดีกว่าวัวควาย ก็เกษตรกรท่านใดกำลังศึกษาที่ที่จะเลี้ยง ก็ เราให้มองแกะเป็นแนวทาง อย่างที่ทุกคลิปที่เราได้ลง ที่เราได้พูดไว้ ว่าถ้าจะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนก็เราให้มองแกะ การดูแลการจัดการ ง่ายครับ ก็ประมาณนี้ ได้ลงทุ่งแล้วเราก็ถือโอกาสทำคลิปยาว ให้ท่านผู้ชมได้รับชม การ เลี้ยงแกะ ของเรา เลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่าย การจัดการก็ง่าย ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ